มาดามน้อยแฟนเพจสวัสดีค่ะ มาพบกับเพจแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ด้านสายฝอ วิธีหาคู่ครองชาวต่างชาติ EP สิบสี่ หัวข้อชีวิตหลังแต่งงานกับฝรั่งเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นที่น้าน้อยจะมาเล่าถึงหัวข้อชีวิตหลังแต่งงานกับฝรั่งเป็นอย่างอย่างไรบ้างใช่ไหมคะเอ่อน้าน้อยอยากจะเท้าความไปนิดนึงย้อนหลังไปนิดในวัยเด็กนะคะ ในวัยเด็กเนี่ยเราเริ่มเรียนภาษาอังกฤษครั้งแรกก็คือตอนอายุสิบขวบคือประถมสี่เพราะน้าน้อยอายุย่างสิบห้าย่างห้าสิบหกใช่ไหมคะเพื่อนๆเราไม่ได้เริ่มเรียนตั้งแต่แรกคลอดหรือระดับอนุบาลยันในสมัยปัจจุบันนี้ และเราก็เป็นคนที่มีความรู้สึกว่าเรารักภาษาอังกฤษมาก แล้วก็เรียนหนังสือภาษาอังกฤษก็จะเรียนได้ดีได้เกรดสี่ตลอดนะคะเพื่อนๆแล้วช่วงม.ต้นเนี่ยจำได้เนื่องจากบ้านน้าน้อยจังหวัดนครพนมเป็นจังหวัดเล็กๆไม่ได้เป็นเมืองรองน่าท่องเที่ยวเหมือนปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะนครพนมปัจจุบันแต่ย้อนอดีตไปมันก็เหมือนเมืองไกลปืนเที่ยงเพราะห่างจากกรุงเทพเกือบพันกิโลใช่ไหมคะนานๆถึงจะมีฝรั่งมังค่าเล็ดลอดเข้ามาคุณครูบอกว่าถ้าเราอยากเก่งภาษาอังกฤษเราอย่ากลัวฝรั่งพอน้าน้อยเห็นฝรั่งน้าน้อยก็กระโดดใส่เลยนะคะทั้งที่เราน่ะพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งสมัยนั้นน่ะนะแต่เราก็คือได้ความรู้ก็คือแค่ช่วงม.ต้นใช่ไหมแล้วก็ Hello how are you where you from เราก็ชวนเขาคุยนะคะตามความรู้เล็กๆน้อยๆที่เรามีในสมัยเรียนนะคะเราก็ชวนเขาคุยแล้วก็บอกเราชอบกินส้มตำ I like to eat papaya ป๊อกป๊อก <laughs> นั่นนะยังจำได้เลยนะคะก็พูดคุยกับเขา I like to eat papaya ป๊อกป๊อก you know papaya ป๊อกป๊อกอะไรเงี้ยเออฝรั่งเขาก็ขำหัวเราะอะไรเงี้ยนะคะแต่เพื่อนๆหลายคนก็ไม่กล้าเข้าใกล้นะเพราะว่าฝรั่งมานานมาเมืองไกลปืนเที่ยงนครพนมนี้ก็เป็นอะไรที่แปลกประหลาดแปลกปลอมเหมือนมนุษย์ต่างดาวหลงถิ่นเข้ามาเลยแบบนั้นเลยใช่ไหมคะ <laughs> ทีนี้โตขึ้นมาหน่อยก็เป็นวัยทำงานนะคะเราก็ทำงานฝ่ายการตลาดขายเครื่องใช้ไฟฟ้านำเข้าจากบริษัทต่างประเทศคืออิตาลีและก็จะมีหนุ่มสาวหรือครอบครัวฝรั่งที่ได้ภรรยาไทยเขาก็มาซื้อเครื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าเราก็จะเป็นตัวแทนของทางร้านหรือเป็นตัวแทนของบริษัทที่สนทนากับบริษัทกับฝรั่งก็ทำให้เกิดเราเกิดความรู้สึกภาคภูมิใจเพราะเราก็คือเอาติดตัวเรามาตลอดเราก็ไม่เคยทิ้งภาษาอังกฤษใช่ไหมคะเพื่อนเราก็ใช้ใช้จนถึงปัจจุบันแต่เมื่อก่อนน่ะเรามีความรู้สึกว่าเออเราอยากจะมีแฟนฝรั่งนะอะไรนะมันมันก็ไม่มีช่องทางที่จะเข้าหาได้ใช่ไหมคะก็คือเราก็ต้องไปทำงานตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเราถึงจะได้รู้จักกับฝรั่งใช่ไหมคะแต่อันนี้ก็คือเราทำงานปกติทั่วไปคือทำงานบริษัททั่วไปเราก็ได้ได้แค่เป็นฝ่ายการตลาดที่คอย take care ลูกค้าเข้ามาเข้ามาซื้อสินค้ากับเราเพราะส่วนใหญ่เขาก็จะมากับบรรดาสาวๆก็คือแฟนเขาหญิงไทยต่างๆใช่ไหมคะอ่ะก็ไม่เป็นไรจนวันหนึ่งเรามีโอกาสใช่ไหมคะอ่ะมันไม่มีอะไรที่สายเกินไปเห็นไหมคะเพื่อนๆเพราะเราได้ภาษามันก็ทำให้เราได้เปรียบใครหลายคนแต่ปัจจุบันนี้เพื่อนๆก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจนะคะใครหลายคนที่อยากจะเข้ามาเป็นผู้หญิงสายฝอ ใช้ Google แปลเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าทุกวันนี้สะดวกสบาย แล้วก็เว็บไซต์มันก็เข้าไปใน dating group หลายๆๆกลุ่ม ใน Facebook กลุ่มนู้นกลุ่มนี้กลุ่มนั้น หรือในเว็บไซต์โดยตรงก็มี ยกเว้นหนุ่มๆที่เป็นสแคมเมอร์ที่เข้ามาติดต่อหลังไมค์นี้เราจะไม่พูดถึงนะคะ เพราะว่าน้อยๆได้พูดไปแล้ว เราก็เลือกที่จะพูดคุยกันหลายคนก็ประสบความสำเร็จ ปัจจุบันนี้นะคะ คนที่เป็นแฟนฝรั่งนะ มีตั้งแต่ครูพยาบาล พนักงาน รัฐวิสาหกิจทำงานบริษัทสาวโรงงาน แม่บ้านทั่วไปนู่นนี่นั่น เจ้าของกิจการร้านรวงต่างๆ นานา ก็เข้าเว็บไซต์ไปหาคู่กันเยอะแยะเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าเปิดใจตัวเองให้กว้าง เปิดตาให้กว้างไปตามโลกนะคะ ในเว็บไซต์เนี่ยมากมายฝรั่งเป็นแสนเป็นล้านคน แล้วแต่ว่าใครจะเจอใครใครจะเป็นเนื้อคู่ใครใช่ไหมคะ อืมจนกระทั่งก็น้าน้อยก็ได้มีโอกาสเข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็เจอคุณโมนี่ และเราก็ได้มีการอ่าผูกข้อไม้ข้อมือแต่งงานเล็ก แต่งงานเล็กก่อนนะคะ เพื่อนๆและหลังจากนั้นคุณโมนี่อ่าถึงบินมานครพนมมามาใช้ชีวิตมาปักมาปักหลักปักฐานอยู่กับนครน้าน้อยที่นครพนม คุณลุงโมนี่ถึงจัดพิธีฉลองมงคลสมรสสมรสให้กับน้าน้อยต่างหากนะคะอ่าอันนี้ก็พอเราไปใช้ชีวิตที่สมุยใช่ไหมคะพอเราไปใช้ที่ชีวิตที่สมุยปีหนึ่งตอนนั้นน้าน้อยกิจการคาแคร์น้าน้อยยังไม่ได้มอบเป็นการถาวรให้กับพี่สาวน้าน้อยก็บินไปบินมาเดือนละครั้งใช่ไหมคะทีนี้มันมีความรู้สึกว่ามันเหนื่อยเพราะสมุยอ่ะอย่าลืมว่าเราต้องไปทั้งทางเครื่องบินทั้งทางรถแล้วก็ทางเรือใช่ไหมคะกว่าจะถึงเกาะสมุย แล้วน้อยมีความรู้สึกคือน้าน้อยเหนื่อย แล้วก็เลยอพอเราใช้ชีวิตร่วมกันประมาณหนึ่งปี เราก็เลยพูดกับคุณโมนี่ว่าถ้าคุณโมนี่อ่ะอยากจะ อยู่กับเราเป็นการถาวรแล้วอะไรเงี้ยนะเราก็อยากจะให้คุณโมนี่เนี่ยกลับมาใช้ชีวิตที่บ้านเกิดเมืองนอนของเราเพราะเรามีกิจการนะคะเราก็เป็นห่วงกิจการของเราอะไรเงี้ยคุณโมนี่ก็เลยตัดสินใจ ตัดสินใจมาอยู่นครพนมกับน้าน้อยและหลังจากนั้นคุณโมนี่ก็มองหาที่ทาง มองหาที่ทางเพื่อที่จะสร้างบ้านให้กับน้าน้อยตามที่คุณโมนี่ให้คำมั่นสัญญา เนี่ยแหละค่ะการใช้ชีวิตหลังจากแต่งงานกับฝรั่งเป็นอย่างไรเออเหมือนอย่างที่บอกอะน้าน้อยกับคุณโมนี่ก็ปรับตัวเข้าหากันน้อยมากนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับเราเป็นวัยผู้ใหญ่ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเราทราบว่าอันไหนอันไหนควรจะใช้ชีวิตร่วมกันอันไหนที่เราไม่ควรใช้มันจะทำให้เราไม่มีความสุขอะไรเงี้ยนะคะมันก็เลยเป็นคู่ที่ค่อนข้างจะแฮปปี้แล้วก็ฝรั่งข้อดีของเขาก็คือเขาก็จะไม่จู้จี้จุกจิกความเป็นส่วนตัวของเรานะคะเพื่อนๆเขาจะไม่ก้าวก่ายเขาจะให้เขาจะให้เกียรตินะจะมีการให้เกียรติกันอยู่ตลอดเวลาเราก็จะให้เกียรติเขาเขาก็จะให้เกียรติเราเขาจะไม่มาวุ่นวายเรื่องส่วนตัวอย่างเช่นทำไมญาติพี่น้องเธอแบบนั้นแบบนี้ทำไมอย่างงู้นทำไมอย่างนี้ทำไมอย่างนี้ทำไมอย่างนั้นเขาจะไม่มีคำว่าทำไมทำไมอะไรก็ตามแต่ที่เขาจัดสรรให้เราแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสิทธิของเราเราจะไปจัดสรรยังไงก็เรื่องของเราอะไรแบบนี้เรามีหน้าที่ดูแลเขาเป็น step หนึ่ง step สอง step สามแต่ step สี่ไม่ให้บกพร่องในในความเป็นแม่บ้านในการดูแลเรือนชาน เรือนเรือนเรือนชานบ้านหอเราอย่างเงี้ยนะคะ เป็นแม่บ้านที่ดีดูแลเขาอย่างดี แค่นี้เขาก็มีความสุขใจ แล้วเขาก็คอย support คอย support ให้รางวัล Gift Award อยู่ตลอดเวลานะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นวันปีใหม่วันวาเลนไทน์วันเกิดเราวันเกิดเขาแม้กระทั่งวันแม่นะคะ วันแม่เขาก็ให้เราเราก็ให้แม่เราด้วย วันเกิดแม่เราเขาก็ให้ วันเกิดพี่น้องเราทุกคน คุณโมนี่ก็ support ก็ให้หมดนะคะ ดูแลอันนี้ก็คือเป็นกรณีให้เป็นกรณีพิเศษ พูดง่ายๆก็คือได้คุณโมนี่มาคนเดียว แต่ก่อนน้าน้อยก็แบ่งปันให้แม่ให้พี่พี่สาวพี่ชายบ้างใช่ไหมคะ เพราะว่าพอเขาแก่เฒ่ามาแล้วเขาก็มีความเจ็บป่วยมารุมเร้า หน้าที่การงานเขาก็ถดถอยลง แล้วก็ไป support คอยให้ แต่พอมีคุณโมนี่เข้ามาในชีวิต มันเหมือนเป็นการเสริมรากฐานชีวิตให้น้อยๆมันมีความแข็งแข็งแกร่งและมั่นคงทำให้เราสามารถที่จะ support ครอบครัวเราได้ขึ้นไปอีก step หนึ่ง แล้วคุณโมนี่ก็เป็นคนที่เข้าใจวัฒนธรรมไทย เพราะเขามาอยู่เมืองไทยก่อนจะมาเจอน้าน้อยตั้งห้าปี มันเขาก็เรียนรู้เรียนรู้ความเป็น culture ของคนไทยว่าเป็นครอบครัวใหญ่ที่โอบโอบอุ้มเอื้ออารีต่อกัน ไม่เหมือนสังคมฝรั่งที่พ่อแม่จะอยู่บ้าน พอลูกโตปุ๊บเขาก็จะให้ลูกแยกบ้านออกไปเลย คุณจะไปซื้ออพาร์ตเมนต์อยู่จะไปซื้อบ้านอยู่ หรือคุณจะไปเริ่มต้นด้วยการเช่าอพาร์ตเมนต์เช่าหออยู่ อันนั้นก็เรื่องของคุณ ถึงเวลาวันศุกร์วันเสาร์ถึงจะมาทานข้าวกับคุณพ่อคุณแม่อาทิตย์ละครั้ง อันนี้คือเป็นสังคมฝรั่งนะคะ แล้วก็คือฝรั่งคนแก่เขาจะมีเงินเกษียณที่ค่อนข้างเยอะจากจากจากรัฐบาลเขาให้เขาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นพ่อแม่ก็คือมีมีรายรับที่จะพอพอพอที่จะใช้จ่าย support ตัวเองได้ ไม่เหมือนกับคนเฒ่าคนแก่บ้านเราใช่ไหมคะ เงินถ้าไม่ได้รับข้าราชการ เงินคนเฒ่าคนแก่ที่เราได้จากรัฐบาลมันก็ไม่พอกินไม่พอใช้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นวัฒนธรรมที่หยั่งรากลึกลงลงมาตั้งนานแล้วเป็นร้อยร้อยปีแล้วที่คนไทยก็คือลูกหลานจะต้องดูแลคนเฒ่าคนแก่หรือพ่อแม่ อันนี้เราพูดในขณะในในลักษณะของคนที่อยู่ในสังคมดีๆทั่วไปเราไม่พูดถึงคนที่จิตใจไม่ดีงามที่ทำร้ายทุบตีพ่อแม่นะเราไม่พูดและเล่าไว้ในฐานที่เข้าใจใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เขาก็จะไม่มาวุ่นวายมายุ่งกับเราเราก็มีความสุขมาก คุณโมนี่จะให้เกียรติน้าน้อยทุกอย่าง แล้วก็ไม่เคยจู้จี้จุกจิกนะคะน้าน้อยทำอะไรก็เห็นดีเห็นงามไปด้วยทั้งหมดในขณะเดียวกัน เราก็ให้ความเคารพยำเกรงเขาเพราะเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าเรา แล้วเราก็ดูแลทำหน้าที่ของเราให้อย่างดี พอถึงเวลาเราก็ไปท่องเที่ยวกัน ไปใช้ชีวิตอย่างที่น้าน้อยต้องการมันเหมือนฝัน ฝันที่เราฝันไว้ในวัยเด็กว่าเราต้องการอยากจะมีอยากจะมีชีวิตเป็นแบบนี้ สิ่งที่น้าน้อยได้รับ คือน้าน้อยได้ทุกสิ่งอย่างเลย นะคะ หลังจากที่เรามาแต่งงานกับฝรั่ง แต่งกับคนไทยก็ดีนะคะ แต่มันก็จะมีข้อจำกัดรายละเอียดปลีกย่อยเราจะไม่พูดถึงเพราะจะพูดถึงปัจจุบันคือเราใช้ชีวิตคู่กับสามีฝรั่งไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสาวๆคนไหนที่มีความใฝ่ฝันอยากจะได้เป็นสายฝอ อยากจะเป็นผู้หญิงสายฝอ อยากจะมีแฟนชาวต่างชาติ หยุดฟัง คลิปความรู้ของมาดามน้อยแฟนเพจเผื่อจะมีประโยชน์กับพวกเราเอาไปประกอบกับการตัดสินใจ แล้วก็จะเป็นแนวทางที่ดีให้กับเพื่อนๆ ได้ได้ได้เดินไปตรงๆเลย ไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเหมือนน้อยกว่าเราจะประสบความสำเร็จ success bring success นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าคือเลียนแบบคนสำเร็จเราก็จะสำเร็จตาม มันก็จะเป็นแนวความรู้ให้กับเราในการที่เราจะเดินไปสายฝอแล้วไปสู่ฝั่งฝันของเราได้ประสบความสำเร็จเร็วๆวัน และเดี๋ยวพรุ่งนี้ EP สิบห้า เราจะมาพบกันว่าน้าน้อยจะมีอะไรมาแบ่งปันมาเล่าให้ฟังสำหรับวันนี้ก็ลาก่อนนะคะ พบกันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ